สามครับท่าน
สวัสดีครับ สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดวันนี้เข้ามางานมอบรางวัลที่หอประชุมท่าประกาศนะครับ ได้มาเจออาจารย์ ภูวนัท สุวรรณเป็นอาจารย์ไตเติ้ล ที่คนบุคคลที่มีชื่อเสียง ไม่ทราบว่าอาจารย์รับรางวัลอะไรครับ
นารายณ์นาคราช รู้สึก มีความสุขแล้วก็ดีใจ เป็นตัวแทนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆคนที่ มีความเพียรสร้างความดีงาม ความดีไม่ทิ้งคนที่มีความตั้งใจ ความเพียรจะเป็นสิ่งที่ปกปักรักษา และนำพาคนที่ตั้งใจทำความดีประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอ
ครับ
อาจารย์มีอะไรฝากไว้กับลูกศิษย์บ้างครับ
ทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ ไม่มีคำว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อยู่ที่ว่าเรามีความเพียรและตั้งใจแค่ไหน ทุกคนมีจุดหมายปลายทาง แต่จุดหมายของทุกๆคนนั้นจะสำเร็จได้นั้นด้วยความดีทั้งสิ้น
โอ้ครับผมสาธุครับ
สาธุ
สุดท้ายนี้ก็ขอบ
เยี่ยมจริงๆเลย
อาจารย์